สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stickman History Battle นั่นเองนะครับ เราจะไปลุยกันในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วนะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นขอเช็ค armory นิดนึง คนเก็บแร่คงไม่ต้องทำอะไร ซอสมง swordsman อะไรพวกนี้คงไม่ต้องทำอะไร เรือบินเราต้องการเพชรถึง 10,000 เลยนะครับ ถึงจะอัพไปอีกหนึ่งระดับได้ ก็คงต้องรอต่อไปอ่ะฐานเถินอะไรคงยังไม่ต้องทำนะครับ เราไปลุยแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เก็บตังค์เก็บเพชรกันก่อน สงครามโลกครั้งที่ 2 ครับผมเลเวลที่ 81 นะครับ สงครามโลกครั้งที่ 2ทำลายฐานฝั่งตรงข้ามครับ เครื่องบินมาก่อนแล้วก็เอาเป็นคนเก็บแร่มา เดี๋ยวพี่อาร์มก็คงเอาคนเก็บแร่จุกนั่นแหละ แต่ถ้าเขามาแบบนี้เนี่ยพลไรเฟิลธรรมดาแบบนี้นี่สู้เราไม่ได้แน่นอน พี่อาร์มก็จะจัดเอาเป็นคนเก็บแร่เบิ่มๆครับมาเยอะๆเลย เพราะคนเก็บแร่สามารถใช้จุกได้เป็นอย่างดี จากการเล่น EP ที่แล้วนั้นทำให้เรารู้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวจุกระดับโลก ใช้คนเก็บแร่ก็จุกได้แล้วนะครับ โอเคปล่อยเขาเราก็บุกกันไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อนนะครับ ค่อยๆเล่นไปครับเขาก็ไล่ยิงเราเราก็เข้าๆออกอย่างนี้ เดี๋ยวพอเงินเรามันแบบเต็มๆเบิ่มๆเดี๋ยวเราก็ไอ้นี่เองนะครับ ก็คงจะเก่งเอง เฮ้ยทำไมอยู่ดีเฮลิคอปเตอร์เราเลือด ตกต่ำดำเขียวขนาดนั้นครับ เลือดน้อยมาก ระวังนะครับ ปืนไฟเขายิงเรารัวสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี เข้าๆออกอย่างนี้ไปก่อน เครื่องบินมาอีกหนึ่งลำครับ สร้างเพิ่มอีกหนึ่ง อีกแป๊บเดียวจะเป็น3ลำ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ สงครามโลกครั้งที่2ธงหนึ่งก็น่าจะจบ ราวๆนี้ คนเก็บแร่เขาก็ตายไปเรื่อยนะครับก็เข้าออกอยู่อย่างนี้ครับ ไม่ให้เขาได้เก็บแร่ได้แน่นอน แต่ป้อมเขาก็ถือว่าแข็งพอสมควรนะ อ่ะแข็งยังไงก็จบไปก่อนครับ กรุบกรุบได้เพชรมาเท่าไหร่ 3,000 โอ้โห เล่นอีกหนึ่งภารกิจก็จะได้อัพอีกหนึ่งระดับแล้วนะครับสำหรับเรือบินเรา พี่อามจะเอาเรือบินให้ครบก่อนนะ ภารกิจที่ 82 นะครับ สงครามโลกครั้งที่ 2 ต้านทานการบุกศัตรูครับ เหมือนเดิมครับ เครื่องบินแล้วก็คนเก็บแร่ครับ เพราะว่าสามารถที่ใช้คนเก็บแร่จุกได้นั่นเอง ถ้าใช้คนเก็บแร่จุกได้ แล้วเราจะมีทหารขี่ม้าไว้ทำไมใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร อันนั้นไว้ใช้ในยามคับขัน ยามไม่คับขันก็แบบนี้ไปก่อน ก็เป็นอะไร อ๋อ ไรเฟิลธรรมดา ยิงยัดหน้าไปก่อนครับ ไรเฟิลธรรมดาไม่มีปัญหา เราก็เอานี่ไปเลยครับ จูครับ โอ้โห อย่างพิ้ว พิ้วไหมเนี่ย พิ้วอยู่ใช้ได้อยู่ โอเค เออ นั่นแหละ ไม่มีใครยิงโดน เรามีฮาคิสังเกตเป็นไงล่ะ เออ แค่นี้แหละจบ เก็บตังค์กันเบิ่มเบิ่มครับ แล้วเดี๋ยวเราเอา aircraft ลำที่2ออกมา เฮ้ย ไฟมาครับคราวนี้ ก็ให้มาครับ เขาจะไฟมา ไฟไม่มาอะไรก็แล้วแต่ ส่วนเรา เอ้ย ไม่ใช่ไฟ RPG RPG เราก็จุกได้ครับ แต่มันไปโดนเพื่อนเราข้างหลังนะ โอ้ จุกยากแฮะ อือหือ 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 ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาละ โอเค เครื่องบิน2ลำ พี่เขาเถื่อนนะครับ มาแล้วครับผม เป็นปืนใหญ่ครับ ปืนใหญ่ไม่เท่าไหร่นะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งระดับของปืนใหญ่เรานะครับ ปืนใหญ่เราก็มีนะ แต่ว่าพี่ยามไม่เอาออกมาใช้หรอก เขามาเป็น aircraft เหมือนกันครับ ส่วนเราออกมาเป็นคนเก็บแร่ คนเก็บแร่เราจุกได้อยู่แล้วล่ะ โอ้ aircraft 2ลำด้วยไม่ใช่ธรรมดา เอ้ย โอ้โหเขายิงเราร่วงเลยครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ คนเก็บแร่เราแต่ยังไม่ตายนะครับ คนเก็บแร่อึดมากเลยนะ ถือว่าใช้ได้ แต่แป๊บเดียวนี้ aircraft เขาพังไปแล้ว มันคือความต่างของเทคโนโลยีครับ aircraft ลำที่ 4กำลังสร้างครับ เฮ้ยลำที่ 5 แล้วมั้ง เฮ้ย4อยู่ โอเคของเขามาเป็นปืนใหญ่ บึ้ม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 โอเค เรียบร้อย จบจบพี่เอามาเล่นแบบนี้จบเร็ว ก็คิดซะว่าเป็น speedrun ไปนะครับ โอเค มาลุยกันต่อครับ aircraft 1 2 3 4 5 โอเค กลายเป็น aircraft เหมือนกันแต่สีขาว ขอบคุณมาก ลุยต่อครับภารกิจที่ 83 สงครามโลกครั้งที่ 2 ครับทำลายฐานฝั่งตรงข้ามครับ คราวนี้ aircraft ใช้เงินสร้างถึง 3,000 เลยนะครับ แพงเท่ารถยนต์เราแล้วนะแพงไม่เป็นไร พี่อามว่ามันก็คุ้มอยู่ ต่อไปก็คงต้องอัพฐานนะครับ ให้แข็งขึ้นนะครับ โอเค หวดหน้าไปก่อน เอ้ย โอ้โห ยิงแรงครับ ไม่ใช่แรงธรรมดาเร็วด้วยหรือเปล่า เอ้ย ยิงเร็วอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ เข้าเข้าออกอยู่อย่างนี้ครับ ตายไปหนึ่งครับ คนเก็บแร่ทีเดียวตาย เยี่ยม แต่ถ้าเป็น unit ทหารนี่ไม่ทีเดียวตาย คนเก็บแร่ก็ไม่ได้ยิงเขาสักทีนะไอ้คนนี้รอดชีวิตตลอด แต่ป้อมไม่รอดนะครับ ป้อมโดนยิงนะครับ คนเก็บแร่เขาก็ตายเรื่อยๆนะครับ เขาก็ไม่ค่อยจะมีตังค์สร้างคนเก็บแร่แล้วหรอมั้ง เรามีเรือบิน อ้าว เราชนะแล้วเหรอ เร็วมาก โอ้ ของเขามีเป็นรถถังครับ โอ้ย ไม่ธรรมดานะน่ะ ดูดูดู ในขณะที่ unit เรานี่อะไรก็ไม่รู้ครับ เลอะเทอะมาก 1 2 3 4 5 โอเค เปลี่ยนฐานเป็นเลเวล 12 ครับ ส่วน aircraft ของเราเลเวล 15 ครับ รถยนต์เลเวล 9 โอเค ลุยกันต่อ ภารกิจที่ 84 นะครับ สงครามโลกครั้งที่ 2 ทำลายฐานศัตรู โอเค มาเล่นเป็น speedrun กันไปเลยครับ เขาน่าจะออกมาเป็นอะไร พี่ยามว่าเขาน่าจะออกมาเป็นนี่ไง RPG จริงๆด้วยครับ ออกมาเป็น RPG ก็แล้วแต่ครับ เรามาเป็น Aircraft ครับผม อากาศยานการโจมตีสูง คนเรามีคนเก็บได้อยู่ 1 2 3 4กำลังสร้างอีก 2 เป็น 6 นะครับเฮ้ย โอ้โห ของเขามาเป็นรถถังครับ เราจะสู้ได้ไหม เหมือนเราจะสู้ไม่ได้นะ โอ้โห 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 รถถัง รถถังเขาโหดนะ ต้องระวังรถถังดีๆแล้วนะครับ aircraft เรานี่ ถ้าไม่ระวังรถถังให้ดีนี่อาจจะมีช้ำได้นะ มีแต่ aircraft ก็จะไม่ไหวเอานะครับ โอเค aircraft ลำที่ 2 ครับ มันยิงไม่ค่อยโดนเขาเลยเนี่ย aircraft เนี่ย ไม่โดนจริงๆเว้ย ถ้าไม่โดนไม่เป็นไรพี่อาร์มก็เอาโดนแล้วครับ หายไปเลย3คนครับ จบกันไป ไม่ได้เก็บแร่กันนะฝั่งนู้นนะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเรามีก็เรือบิน2ลำแล้วนะครับ จิ้ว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 โอ้โห ไม่โดนเลยครับ จิ้วอะไรครับ จริงๆมันก็โดนนิดนึงนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เห็นมาอีกแล้ว รถถังครับ รถถังมาทำไมครับ สู้เครื่องบินเราไม่ได้ ถ้าเครื่องบินเราเยอะ รถถังสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้า 1-1 นี่มีสิทธิ์เราจะแพ้ กลายเป็นว่า 1-1 เราสู้รถถังไม่ได้แล้วเนี่ย สู้ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ ยิงบ้านแล้วครับ จบครับผม aircraft เรายิงแรงมากนะ พี่อาร์มอยากรู้ว่าระดับถัดไปของ aircraft เราสามารถอัพได้อีกไหม ยังอัพได้อยู่นะครับ แต่น่าจะเอาไว้ก่อน 3,000 นี้พี่อาร์มอัพอะไรได้บ้างเนี่ย คนเก็บแร่เป็นไง คนเก็บแร่1,500นะครับ รถคันนี้ควรต้องอัพแล้วล่ะ 1 2 3 4 5กลายเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกเหรอ เอาอีก รถถังแบบนี้เขายังชั่วหน่อย ภารกิจที่ 85 นะครับ สงครามโลกครั้งที่ 2 ทำลายฐานฝั่งศัตรูครับ โอ้โห รถถังใช้กำลังใช้เงินสร้างซอทองสร้างถึง 3,600 เลยเหรอ แพงกว่าเครื่องบินอีก แต่ว่ามันก็แลคุ้มนะ อะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆ เราต้องมาเป็นเครื่องบินก่อน เสมอไรเฟิลเหรอ หายไปก่อน โอ้เรือบินครับ เรือบิน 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 พี่เรือบินเข้ามาครับ เรายิงทีเดียว เรายิง2ทีเรือบินเกือบแตกแล้วครับ เลือดหายไปครึ่งหนึ่ง มา ปืนไฟเหรอ ตาย ไรเฟิลเหรอ ตาย มีไหมมีไหม ไม่มีครับ ไม่มี วืบ ตาย โอ้โห คนเก็บแร่หายเกือบหมด ทีนี้เหลือแต่ unit ทหารแล้วเหรอ ตาย โอเค เฮ้ย โอ้โห กำลังเสริมมาครับ เรามีอะไรกับเขาไหมเนี่ย ไม่มีเลย มีเซ่นี่ไง เราจุกได้นะครับ จุกบนจุกล่างครับ ได้ไหนครับ ตายไปแล้วครับ อ่ะ ยิง unit ทหารเขาก่อน ก่อนที่จะไปยิง unit เรือบิน โอเค เรือบินตอนนี้เรามี2ลำใช่ไหม2ลำครับ พี่อาร์มสร้างคนเก็บแร่มาสำรองไว้ก่อน อาจจะต้องปั๊มเงินกันสักเล็กน้อย เอ๊ะ กองกำลังเสริมเขาออกมาแสดงว่าบ้านจะแตกแล้วเหรอ ยิงเข้าไปครับ เอาบ้านแตกแล้วนี่ มันไวอะไรขนาดนั้นล่ะ ฮะ ไวเกิน มันก็ไวนะครับ ไปนะครับ บางทีนะ ยังไม่ได้เอารถถังออกมาเลยครับ รถถังถ้าอัพอีก5เวลก็จะได้อัพไปอีก1ระดับใช่ไหม 1 2 3 4 5 รถถังอันนี้ดีขึ้นนะครับ ภารกิจที่ 86 นะครับ สงครามโลกครั้งที่2 ทำลายฐานศัตรู เราก็ยังเหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เราคือเครื่องบินนำหน้า อุ้ยคราวนี้รถถัง 4,000 เลยนะ สร้างแพงกว่าเครื่องบินมาก แต่ไม่รู้ว่าจะโหดกว่าเครื่องบินหรือเปล่า เดี๋ยวคราวนี้พี่อาร์มลองสร้างดูแล้วกันนะครับ อันดับแรกอย่าให้เขาเก็บแร่ได้นะครับ เราต้องป่วนเขาก่อนนะครับ เขาต้องออกมาเป็นไอ้นี่แน่เลย รถถังแน่เลยนะครับ พี่อาร์มมีความรู้สึกอย่างนั้น โอ้โห ไม่ใช่รถถังครับ แต่เป็นเรือบินครับ เรายิงเรือบินไป1ที ก็เกือบครึ่งหลอดแล้ว เราชนะอยู่แล้ว มาไรเฟิลมา ปืนไฟมา นั่นแหละ ในขณะที่ฝั่งเราสามารถที่จะได้เก็บแร่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สร้าง unit ไปเรื่อยๆ ฝั่งเขาทำอะไรเราไม่ได้เลย เรามีคนเก็บแร่กี่คนละ 1 2 3 4 5 6 7 คน 8 คนสร้างมาครับ รอรถถังครับ อยากใช้รถถังดูว่าจะเป็นยังไง เขาเข้าออกอยู่อย่างนี้ ตายกันไปนั่นแหละ กองกำลังเสริมเขาออกมาครับ คำถามคือฝั่งเราจะไหวไหม มานี่ มานี่ มาจุกนี่ นั่นแหละครับ ให้คนเก็บแร่อยู่หลังป้อม เอ้ย ไม่ใช่ ให้เรือบินอยู่หลังคนเก็บแร่ไว้ เฮ้ย โอ้โห เราแตก เรือบินแตกครับ รถถังมันยิงช้าเนาะ แต่มี block damage เมื่อกี้พี่อาร์มเห็นอยู่ ยิงหายจุกได้ด้วยจุกได้แล้วบล็อก damage ได้ครับนั่นไงโอ้โหมีบล็อกครับเห็นครับโอ้โห โอ้มันโกงแบบนี้นะครับรถถังบล็อก damage แต่ว่าก็ยิงช้านะ ยิงช้าแต่ยิงนะ หายเอ้ยโอ้โหรถถังก็ OP unit พวกนี้มัน OP กันหมดเลยครับ OP ทุกตัวแต่ว่าเราเก็บตังเอาเป็นเรือบินดีกว่านะครับมาลุยกันต่อครับภารกิจที่87นะครับสงครามโลกครั้งที่2ทำลายฐานฝั่งศัตรูพี่อาร์มว่าจบง่ายที่สุดคือเรือบินรถถังนี่โอเคบล็อก damage ได้ก็จริงแต่ว่าเขาสร้างช้านะครับตังค์ตั้ง 4,000 ต้องรวยจริงๆเท่านั้นถึงจะสร้างได้แต่เรานี้ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ตังค์เราช้าเหลือเกินนะครับ มามีรั้วอะไรก็ต้องทำลายไปนะครับ ก็งงว่าทำไมต้องทำลายรั้วครับในเมื่อเราเป็นเรือบิน โอ้โหถ้าเจอรถถังแบบนี้เราสู้ไม่ได้ฮะก็คงต้องเอาใครมาจุกก่อนนะครับนั่นแหละ นั่นแหละครับซุปเปอร์จุกของเรา โอ้โห โอ้โหอย่างพิ้ว พริ้วสุดๆรถถังแตกครับแต่เรายังไม่แตกเป็นไงคนเก็บแร่อย่างโหด โคตรพิ้วครับ บุกต่อครับ เข้าเข้าออกอยู่อย่างนี้ หายโอเค ยิง ไม่โดนอย่าให้เขาได้สร้าง unit ทหารนะครับยังไงก็ได้แร่นี่จะเขาจะเก็บหรือไม่เก็บก็แล้วแต่นะครับแต่ทหารอย่าออกมาเชียว ไม่ให้ออกครับเราไม่ให้ออกเราใจร้ายครับเครื่องบินลำที่2ออกมาแล้วนะครับพี่ว่ามาจบเลยดีกว่าครับเรียบร้อยครับผมทัพเสริมยังไม่ทันออกมาเลยแตกซะแล้วฐาน speedrun กันสุดๆเล่นกันเร็วมากนะครับเรือบินเรามันเทพไงโอเคธงสุดท้ายภารกิจที่88นะครับสงครามโลกครั้งที่2ต้านทานการบุกศัตรูฝั่งนู้นโอ้โห พี่อาร์มว่าพี่อาร์มสามารถยิงถึงนะ2นาที50วิเขาจะมาบุกเราใช่ไหมบินไปแล้วยิงเขาได้นะครับ ถึงนะเขาไม่น่าจะวิ่งมายิงเรานั่นน่ะเห็นปะ มันยิงได้เนี่ยโอ้โหแล้วยิงเป็น area ด้วย เจ็บกันเป็นหมู่คณะนะครับ และที่สำคัญเรามีคนเก็บแร่เบิ่มๆเนี่ยมันสามารถที่จะจุกได้ด้วยนะใช้คนเก็บแร่จุกก็ได้ครับ โอเคยิงไถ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 ไปก่อน นั่นแหละ นั่นแหละครับ จบแล้วนี่อ้าวจบแล้ว <laughs> โอ้ยมันจะง่ายมันจะได้ขนาดนั้นนะครับ ไปเรื่อยเลยครับต่อไปก็จะเป็นเนื้อเรื่อง Cold War นะครับสงครามโลกเอ้ยไม่ใช่สงครามเย็น Modern Era ยุคอนาคตยุค cyberpunk ยุค future นะครับเหลือกี่ยุคเนี่ย1 2 3 4 ยุคครับ4ยุค4 EP ก็จบซีรีส์แล้วนะครับเฮ้ยผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มมิซิเมอร์และเกม Stickman History Battle ต้องขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม